ไม่ต้องตกใจกันนะทุกคน กับสภาพของพี่อ้นในตอนนี้ ที่ยังไม่ลุกออกจากเตียงเลย ทั้งๆที่มันบ่ายแล้ว เมื่อวานเนี่ยไปถ่ายงานกับ เอ็น อาร์ มา แล้วก็ไปเตะบอลต่อ กลับมาก็ดึกอะ หลับยาวสลบไม่รู้เรื่อง ตื่นมาอีกทีเที่ยงกว่านะครับ แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห วงการฟุตบอลเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย ไปไปดูกันหน่อยว่ามีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ข่าวร้ายก่อนเลยนะ ล่าสุดแมนยูได้ผอ.โรงพยาบาลคนใหม่เข้ามาทดแทนอองโตนี่มักซิยาวแล้วเรียบร้อย นั่นก็คือเมสันเมาท์ เพราะเมาท์เจ็บแฮมสตริงต้องพัก สี่ถึงห้า สัปดาห์ กว่าจะกลับมาได้อย่างเร็วที่สุด ก็หลังช่วงพักเบรกทีมชาติกลางเดือนกันยายนเลยทีเดียว เห็นฟิตฟิตช่วง pre-season เราก็หวังว่าเออมันจะกลับมามีความสม่ำเสมอในการลงสนาม จะได้ลงมาช่วยทีมบ้างอะไรบ้าง สรุปสุดท้ายลงได้สองนัดเจ็บอีกแล้ว พักกันยาวๆเลย ซึ่งหลังจากนั้นเมสันเมาท์ก็โพสต์ข้อความลง ไอ จี เอาไว้ว่าในเกมที่แล้วกับไบรตันผมบาดเจ็บกล้ามเนื้อเล็กน้อย ผมได้ตรวจเช็คแล้วและจะพลาดการลงเล่นหลังจากนี้ ในช่วงก่อน pre-season และช่วง pre-season ผมพยายามอย่างหนักเพื่อให้ตัวเองกลับมาฟิตเต็มที่อีกครั้งในแบบที่ผมเคยเป็น และตอน pre-season ผมรู้สึกถึงพลังที่กลับมาคุ้นชินกับเกมและพร้อมมาก ผมอยากให้พวกคุณรู้จากผมโดยตรงว่าผมรู้สึกเสียใจแค่ไหน ผมเข้าใจว่าคุณก็รู้สึกเช่นกัน ผมจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อให้ผมกลับมาอยู่ในสภาพร่างกายที่ดีที่สุดเพื่อช่วยสโมสร โอ้โห กลายเป็นนักเตะเจ็บบ่อยไปซะแล้ว วิ่งไล่เพจแป๊บเดียวแม่งเจ็บเฉยไม่ได้มีปะทะอะไรรุนแรงซะด้วยนะ เอาก็หวังให้หายไวๆแล้วกันกลับมาช่วยทีมได้นะเมสันเมาท์แต่ส่วนตัวพี่อ้นหลังจากนี้คงไม่หวังว่าเมสันเมาท์จะไม่กลับไปเจ็บอีกแล้วนะมีโอกาสที่จะเจ็บอยู่เรื่อยๆ ก็น่าจะกลายเป็นผอ.โรงพยาบาลคนใหม่จริงๆแล้วล่ะ เฮ้ยเสียดายจริงๆ เสียดายตรงที่ว่าถ้าทีมงานหลังบ้านชุดใหม่มาเร็วกว่านี้ดีลของเมสันเมาท์อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ส่วนความคืบหน้าดีลของเจดอนซานโชทางฟาบิซิโอโรมาโนก็ออกมาอัปเดตว่าการเจรจาของสองสโมสรระหว่างยูเวนตุสกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในสถานะเตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นการปิดดีลหรือว่าล้มดีลไปเลยเนื่องจากยูเว่ไม่อยากทำตามเงื่อนไขที่ทัพปีศาจแดงต้องการเพราะว่าค่าตัวมันสูงเกินไป และจะไม่ดำเนินการต่อภายใต้เงื่อนไขนี้ แต่มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าหากว่ายูเวนตุสขายนักเตะเพิ่มได้อีกในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้ายก่อนตลาดซื้อขายจะปิด หรือว่าแมนยูยอมลดราคาค่าตัวลงมา ซึ่งทางฝั่งของจาลูก้า ดิมาซิโอจากสกายอิตาเลียก็ออกมายืนยันเช่นกันว่ายูเวนตุสได้เดินออกจากดีลของซานโชแล้วเรียบร้อย อ้าว เวรกรรม ยังไงวะเนี่ย ซานโช อนาคตมึงเนี่ยโอ้โห ไม่มีความชัดเจนอะไรสักเรื่องนึงเลย สรุปมึงจะได้อยู่หรือว่ามึงจะได้ย้ายวะ แล้วถ้าเกิดว่าดีลการย้ายไปยูเวนตุสของเจดอนซานโชมันล่มลงไปเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้อ่ะ เพราะว่าเชลซีเองเนี่ยก็ยังไม่มีข่าวนะ ว่าเขาเดินออกจากดีลซานโชแล้ว เขายังคุยเขายังเจรจากับแมนยูอยู่นะ มันจะเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหม ไอซานโชแลกกับราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ย เด็กผีเอาไงดีอ่ะ ฮะ อยากได้ไหมสเตอร์ลิงเนี่ย อายุก็เยอะแล้วจะสามสิบแล้วด้วย แต่ประสบการณ์มันก็มีแหละ สไตล์การเล่นแม่งก็ไม่ได้แตกต่างจากซานโชเลย หรือก็ไม่ต้องไปไหนอะซานโช อยู่กันอย่างนี้แหละ เออ มกราค่อยไป เอาไงดีเด็กผี ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ตารางธาตุในการเรียนฟิสิกส์นะ เด็กผี แต่นี่คือ โอ้โห ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรูปแบบใหม่ที่แข่งกันในรอบแรกแบบ สามสิบหก ทีมอะ แล้วก็แบ่งเป็นโถโถสี่โถ โถหนึ่งจะไปเจอใครบ้าง ให้คอมพิวเตอร์ random ไปเลย เมื่อวานคริสเตียโนโรนัลโดเป็นคนกดเองซะด้วย มันก็เลยละลานตาไปหมด โอ้โห ใครเจอใครอะไรกันบ้างวะเนี่ย เอาง่ายๆ คงไม่สรุปทั้งหมดอะเอาสรุปทีมหลักๆของพรีเมียร์ลีกพอแล้วกันนะเด็กพี่นะ และนี่ก็เป็น แปด นัดจากตัวแทนของพรีเมียร์ลีกนะ แมนซิตี้เนี่ยที่หนักๆใน แปด นัดก็คงจะเป็นอินเตอร์มิลาน ปารีสแซงต์แชร์กแมง แล้วก็ยูเวนตุส ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีทั้งเรอัลมาดริด เลเวอร์คูเซ่น แล้วก็เอซีมิลาน ทั้งฝั่งอาร์เซนอล เออ ไม่เจอบาเยิร์นนะ แต่ไปเจอปารีส เจออินเตอร์ เจออตาลันตา เจอโมนาโก อะไรประมาณนี้ ส่วนคนที่เจอบาเยิร์นแทนทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยกลายเป็นแอสตันวิลล่า เจอทั้งบาเยิร์น ยูเว่ ขับบูธ โอเจอเซลติกด้วย หนักกันเลยทีเดียว ตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกในแชมเปี้ยนลีกรูปแบบใหม่ แล้วพอดูมาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะมีมิตรรักแฟนบอลจาก สี่ ตัวแทนของพรีเมียร์ลีกใน ยู ซี แอล ถามไถ่กันเข้ามาแล้วว่า พี่อ้นครับ แล้วเพื่อนรักแดนใต้อย่างแมนยูกับเชลซีเนี่ยเขาอยู่โถไหนเลยครับใน ยู ซี แอล ผมไม่เห็นเลย พี่อ้นก็จะตอบกลับไปว่า โถ ไม่ได้ไปเล่นนะ ไม่ได้ไปเลยทั้งคู่เลย แมนยูเนี่ยไปยูโรปาลีก ส่วนเชลซีหนักกว่าไปคอนเฟอเรนซ์ลีกเลยไอยูโรปาลีกเนี่ยเดี๋ยวก็จะจับฉลากกันแบบ ยู ซี แอล นั่นแหละ ส่วนคอนเฟอเรนซ์ลีกยังเหมือนเดิมรอบแบ่งกลุ่ม อืม หายสงสัยแล้วเนาะ ใช่ว่าอยู่โถไหน โถ ไม่ได้ไป และนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของแมนยูนะ รวมไปถึงการจับฉลากรูปแบบใหม่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยังนะ พี่อ้นยังไม่ลุกออกจากเตียง เมื่อกี้แค่ลุกไปถ่ายคลิปให้มันถนัดถนัดเฉยๆนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปได้เลย คิดเห็นยังไงกับเมสันเมาท์ คิดเห็นยังไงกับอนาคตของเจดอนซานโช และคิดเห็นยังไงกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรูปแบบใหม่นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ อืม เดี๋ยวลุกไปอาบน้ำแล้ว <laughs>